ล้านคำสัญญา เธอบอกว่าจะไม่ทิ้งกัน ล้านคำผูกพัน ว่าจะรักกันเสมอ ล้านใจพันผูก บอกวันนี้จะไม่แค่เธอ แต่สิ่งที่เธอ ทำกลับตรงข้ามกัน เธอลืมสัญญา สัญญาที่เคยให้กัน จะไม่มีวัน ที่จะทิ้งกันไปไหน และในตอนนี้ ตัวฉันก็พอเข้าใจ ได้แต่ทำใจ คงลืมเธอได้สักวัน เธอบอกว่าไม่รักกัน เธอบอกว่าฉันไม่ดี เธอบอกว่าฉันไม่มี ไม่มีสิ่งที่ต้องการ เธอบอกไม่ต้องทักมา ก็เพราะว่าเธอรำคาญ เธอไม่เคยคิดสงสาร คนที่มันรักเธอ ก็ฉันทักไป เธอก็ไม่ยอมตอบมา เธอรู้ไหมว่า ตอนนี้น้ำตาฉันไหล ต้องโทษตัวฉัน ที่ใจเกเรเกินไป ได้แต่ทำใจ คงลืมเธอได้สักวัน เธอบอกว่าไม่รักกัน เธอบอกว่าฉันไม่ดี เธอบอกว่าฉันไม่มี ไม่มีสิ่งที่ต้องการ เธอบอกไม่ต้องทักมา ก็เพราะว่าเธอรำคาญ เธอไม่เคยคิดสงสาร คนที่มันรักเธอ ก็ฉันทักไป เธอก็ไม่ยอมตอบมา เธอรู้ไหมว่า ตอนนี้น้ำตาฉันไหล ต้องโทษตัวฉันที่ใจเกเรเกินไป ได้แต่ทำใจ คงลืมเธอได้สักวัน ได้แต่ทำใจ ก็โง่เองที่ใจเก เร